รัฐประกาศตัดสิทธิ์เงินหมื่นคนพิการกลุ่มนี้ ส่วนใครจะโดนบ้างดูคลิปนี้บุ๋มมาเล่าให้ฟังนะคะ สวัสดีค่ะพบกับบุ๋มในช่อง Mommy Boombim นะคะสำหรับคลิปนี้มาพบกับบุ๋มในวันที่ สิบสาม ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะ ก่อนไปรับชมค่ะ ใครยังไม่เคยกดติดตามฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วย และถ้าเกิดว่าใครที่ดูคลิปนี้คิดว่าดีมีประโยชน์ฝากกดแชร์ออกไปให้ด้วยนะคะ เอาละค่ะรอบสุดท้ายและวันสุดท้ายแล้วนะคะสำหรับการรับเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น นะคะ ในโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจปี สองห้าหกเจ็ด นั่นเองนะคะ ซึ่งคนที่จะได้นะคะก็คือคนที่เป็นผู้พิการเนาะมีบัตรประจำตัวคนพิการนะคะ แล้วก็ถือเป็นผู้ที่ถือสิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐผ่านบัตรประชาชนนั่นเองนะคะ ซึ่งเขามาอัปเดตล่าสุดนะคะ ล่าสุดนะตั้งแต่วันที่ สาม ธันวาคม หกเจ็ด แล้วนะคะ ก็ถือว่าเป็นวันสุดท้ายสำหรับคนกลุ่มคนพิการที่ตกหล่นยังไม่ได้ทำบัตร หรือว่าต่ออายุบัตรประจำตัวคนพิการ แล้วก็อย่าลืมผูกพร้อมเพย์กับเลขบัตรประชาชนนะคะ เพื่อรับสิทธิ์เงิน หนึ่งหมื่น บาทค่ะ ซึ่งรัฐบาลนั้นก็จะมีการโอนซ้ำให้ครั้งที่สามนะคะ ในวันที่ สิบเก้า ธันวาคม หกเจ็ด ค่ะ ซึ่งเป็นรอบสุดท้ายนะคะ โดยจะพบว่ามีคนที่อยู่ในกลุ่มตกหล่นนะคะ กลุ่มนี้ประมาณ สี่หมื่นสามพัน คนเลยนะคะ โดยในกลุ่มคนพิการเนี่ยก็พบว่าสาเหตุหลักๆนะคะ จากเงินบัญชีเงินฝากเนี่ยถูกปิดนั่นเองนะคะ แล้วก็เลขบัญชีเงินฝากธนาคารไม่ถูกต้อง รวมถึงกรณีคนผู้พิการ คนที่พิการแต่ว่าไม่เคยไปทำบัตรประจำตัวคนพิการมาก่อน ทำให้ไม่มีเลขบัญชีเงินฝากสำหรับการรับเงินนั่นเองนะคะ ซึ่งส่วนกลุ่มคนที่มีสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ ก็พบสาเหตุหลักๆเลยก็คือ ไม่ได้ผูกบัญชีพร้อมเพย์กับเลขบัตรประจำตัวประชาชนนะคะ บัญชีไม่มีการเคลื่อนไหวเลยนะคะ บัญชีถูกปิดถูกระงับนะคะ แล้วก็เลขบัญชีเงินฝากธนาคารไม่ถูกต้องนะคะ ในจำนวนนี้รวมถึงกรณีผู้มีสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐที่มีบัตรประจำตัวประชาชนอ่ะที่มีบัตรประจำตัวคนพิการนะคะแต่ด้วยบัตรประจำตัวคนพิการนั้นหมดอายุจำเป็นจะต้องไปต่ออายุบัตรคนพิการใหม่นั่นเองนะคะ ซึ่งเขาก็ให้โอกาสให้เวลาทำนะคะ ภายใน สามสิบเอ็ด สิงหาคมที่ผ่านมา ซึ่งคนกลุ่มนี้นะคะ ก็จะได้รับเงินผ่านบัญชีพร้อมเพย์ตามสิทธิ์ของผู้ที่มีสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐนั่นเองนะคะ ดังนั้นเมื่อพบว่าปลายทางยังไม่ได้ผูกพร้อมเพย์ก็เลยโอนเงินไม่สำเร็จนะคะ ซึ่งการโอนเงินในรอบเก็บตกนะคะ สิบเก้า ธันวาคมนี้เนี่ยจะเป็นรอบสุดท้ายแล้วนั่นเองนะคะ ก็จะได้รับเงิน หนึ่งหมื่น บาท ในกลุ่มของคนที่ตกหล่นนะคะ ทั้งคนพิการนะคะ แล้วก็ผู้ที่มีสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐ สิทธิบัตรคนจน บัตรบัตรประชาชนนั่นเองนะคะ ก็ประมาณนี้เลยนะคะ ใครนะคะทำบัตร ไม่ทัน สาม ธันวาคมที่ผ่านมานะคะ หรือใครผูกบัญชีพร้อมเพย์ไม่ทันก็ หมดสิทธิ์โดนตัดสิทธิ์ไปนั่นเองนะคะ ก็จะไม่ได้รับสิทธิ์แล้วนะ โอเค เรียกได้ว่าเขาโอนซ้ำให้สามรอบแล้วนะ ก็ขึ้นอยู่กับตัวของผู้มีสิทธิ์นะ ว่าจะตามสิทธิ์ของตัวเองหรือไม่นั่นเองนะคะ ถ้าไม่ตามก็เสียดายมากๆเลยนะนะ เพราะว่ามีคนเขาอยากได้เงินหมื่นเนี่ยเยอะมากๆทั่วไทยกันเลยทีเดียวนะคะ โอเคค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้พี่ป้านาคนไหนสงสัย อยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเรื่องใดคอมเมนต์พูดคุยกันมาได้เลยนะ เดี๋ยวไปหาข้อมูลมาทำเป็นคลิปให้สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะ สวัสดีค่ะ